สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ วันนี้มีรถโปรโมชั่นมาอีกแล้วนะฮะ นี่เฟรมอลูมิเนียมนะฮะ เดี๋ยวผมบอกราคาก่อน เริ่มต้นที่ 19,000 นะฮะ คือราคาเนี่ยหน้าร้านอยู่ที่ 19,000 นะฮะ ชุดขับ 105 11 speed นะฮะ ไซส์ 50 นะ ไซส์ 50 เนี่ย นี่นะฮะ เป็น Merida เนี่ยสโคทูล่านะ 400 นะฮะกะโหลกกวง นะฮะ จาก 19,000 บาทนะฮะ ลดเหลือ 12,000 บาท ลดไปเลย 7,000 บาท
สวัสดีค่ะ ก็จักรยานเรานะคะ มาลองได้ทุกคันนะคะ ลองตามใจชอบได้เลย มีปัญหาอะไรจัดการให้ได้ค่ะ แล้วก็ราคาต่อรองกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะฮะ นี่นะฮะ105นะฮะ รหัสอยู่นี้ E845 คันนี้รถอยู่ไหนวะ845ตายแล้วคันไหน <laughs> คันนี้นะฮะคันนี้ นี่นะฮะ มาอีกแล้วนะฮะจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครบเลยนะมีตำหนิอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ คราวที่แล้วก็ทำมี Specialized Bianchi ไปก็หมดนะฮะแล้วก็อะไรนะ Cannondale ก็หมดนะฮะตอนนี้มาแบรนด์ Merida บ้างนะฮะ Merida นะฮะเป็นแบรนด์แต่ว่าเขาเรียกว่า แบรนด์ชั้นนำ ของไต้หวันเลยนะฮะเห็นบอกว่าต้นกำเนิดอยู่ที่ฝั่งยุโรปนะฮะฝั่งอเมริกาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีค่ะ
นี่ไปล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้วนี่เรามาดูรถโปรโมชั่นดีกว่า
ฉันเหงื่อฉันเหงื่อแต่ร้อน
นะเดี๋ยวนี้เฮียจะจัดโปรโมชั่นให้ทุกเดือนเลยนะ
ใช่
สำหรับใครที่ดูคลิปนะแล้วก็แคปมา
เป็นแฟนคลับแฟนคลับ
เนาะ แล้วก็เนี่ยวันก่อนอ่ะเบนชี่อ่ะ 12,000 ลดเหลือ 7,000 แล้วก็อะไรนะเขาซื้อไปให้ลูก
ไปแล้ว
เหลือ 6,000 โอ้
แต่ไม่ใช่คาร์บอนนะ เป็นธรรมดานะ
ลดอีกแล้วก็อะไรนะ Specialized โอ้จาก 17,000 เหลือ 10,000 เดียว 18,000โอ้โห
เออใช่ ไปหมดแล้ว
เรียบร้อยนะฮะ
รู้สึกเหลือคันหนึ่งปะ
นะ
หรือไม่มีแล้ว
ไม่รู้สินะน่าจะเหลือเบนชี่คันหนึ่งแต่ว่าไซส์ไม่ได้เขามาดูไม่ได้ไซส์แต่ไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีเนื้อคู่
ยังอยู่ เดี๋ยวมาอีกดู Merida คันนี้ดีกว่านี่ของจริงอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ นี่สโคทูล่านะฮะอ่ะไหนเจ๊เอ๋ลองดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง
เฟรมอารู
อลูมิเนียม
เป็นรุ่นกะโหลกพวง
นี่กระโหลกพวงนะฮะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู
นะ สายซ่อน
นะฮะ นี่นะฮะ
ไซส์50
สายซ่อนนะ ไซส์50นะฮะก็คนประมาณ
170 เนาะ
170 บวกลบนะ
แล้วก็ 22เกียร์105
118 20นี่105นะฮะ22เลย ก็คือ11คูณ2นะฮะ
ใช่
25นี่นะฮะ นี่นะฮะสวยงามนะฮะ ขอบอกว่าเห็นสวยๆอย่างนี้นะเดี๋ยวล้างแล้วยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ
ใช่
ข้างหน้าตะเกียบหน้าเป็นคาร์บอนเนาะ นะฮะน่าจะเป็นคาร์บอนแล้วนะ นี่นะฮะ นี่
วันนี้มีพิเศษคันเดียว
สโคทูล่า 400นะฮะพิเศษคันเดียวนะฮะสำหรับเดือนนี้นะฮะ
แล้วเดือนนี้ใช่
เฮียบอกว่า ช่วยถ่ายตำหนิให้เขาเลย นะเนี่ยราคาเนี่ยลดจาก 19,000 เหลือ 12,000 เนี่ย
ใช่เนี่ย
ลดไป 7,000 บาทเนี่ยขอมีตำหนินิดนึงอ่ะนี่นะฮะ
นิดเดียว
ขอมีตำหนิแค่นี้ นะฮะเดี๋ยวให้พี่เขาขัดให้ นะเดี๋ยวพี่เขาลงแว็กลงอะไรตำหนิหาย
ไม่หาย <laughs> ไม่หายต้องเสก
<laughs> หายป่ะ นะนี่ถ้าไปซื้อของใหม่เนี่ยไม่ได้นะ
แต่ขัดเงาอะสวยแน่นอน
ของใหม่เนี่ย ใช่ขัดเงาสวยนะอย่าว่าแต่ของใหม่เลยมือสองก็ไม่ได้ราคานี้ 12,000 รุ่นนี้นะ
ใช่
ไม่มีทางได้เลยนะแล้วเฟรมซ่อนสายด้วยนะซ่อนสายหมดทุกอย่างนะ
สายซ่อนหมดสวยคันนี้สีก็สวย
นี่นะฮะ ถ้าใครสนใจแคปได้เลยนะแคปคันนี้
ดูเบาะสิเบาะยังสวยๆเลย
นะนี่หมอเป็น Merida เลยนะฮะ ถ้าใครสนใจนะนี่
อ่ะ
E845
แครป
จะแคปตรงไหนก็ได้อ่ะแคปตรงนี้ก็ได้นี่
<laughs>
แคปภาพนี้นะ1 2 3แคปตรงนี้นะฮะเห็นชัดเลย
นี่ ราคาไม่หลอกลวง
นะฮะแล้วก็นี่แคปที่รถก็ได้นะ
แคปเลย
นี่นะฮะ แคปเลยรับรองว่า คันนี้ถูกใจแน่นอนสำหรับแฟน Merida เนาะเป็นแฟนมีแฟนอยู่ทั่วโลกนะฮะ
ใช่
แล้วก็มีหลายๆคันนะผมว่าต้องจัดเทคสักทีแล้วมั้งเนี่ยนะ นี่นะฮะ สนใจนะมาได้เลยนะฮะเป็นดูจากคลิปนี้นะแล้วก็แคปหน้าจอเมื่อกี้นะฮะ นี่ขอบคุณเจ๊เอ๋มากนะฮะนี่ซอเอ๋นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
นี่วันนี้ติดธุระอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปแล้ว นะนี่ธุระเยอะนะผมเนี่ยนะ
จ้ะ <laughs> งานเยอะงานเยอะ
นี่ แล้วแฟนคลับมาเจอกันบ้างไหมเคยเจอ
เจอทักทายกันอยู่
ทักทายอยู่นะ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะไม่ต้องห่วงอยู่กับผมนะฮะผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะว่าเจ๊เอ๋แกช่วงนี้ติดงานเยอะนะแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะนะฮะ โทรมาไม่ใช่ลูกค้าต่างจังหวัดอะส่งรถกันทุกวันนะฮะมีรถส่งทุกวัน นะแล้วก็จะมีรถไซส์รถใหม่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะจนรถเข้ามาไม่ทันเลยบอกให้นะ เนี่ยรถเข้ามาแทบไม่ทันเลยนะฮะแบบว่าลูกค้ามาหมุนเวียนกันมาเอานะฮะเพราะว่าช่วงเนี้ย คนขี่ปั่นจักรยานกันเยอะนะฮะสายเสือหมอบนะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันเยอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นกันนะฮะโปรโมชั่นเดือนนี้เยอะแยะไปหมด นี่นะฮะ ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปเลยนะฮะที่คลิปต่อไปคลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้แหละนะ จักรยานโปรโมชั่น Merida คันเมื่อกี้นะฮะ จริงๆ Merida มีหลายคันนะเดี๋ยวยุให้เฮียเขาจัดโปรให้กันหน่ำกันหน่ำเนี้ย นะ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวยุดีกว่ายุให้เอาเนี่ยเอารถมาจัดโปรโมชั่นเยอะๆดีกว่านะเป็นเดือนๆไปนะ นะฮะใครมีต้องการชุดไหนนะฮะ มีเทคคันนี้นะโอ้เทคคันนี้ยังอยู่อยู่เนี่ย นะ ฮะเดี๋ยวก็ไปนะฮะ